Audio Jungle.
คู่แรกวันนี้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกเป็นการแข่งขันคู่ระหว่างโอเดนเซ่พบเฟเดริเซีย ลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเจ้าถิ่นโอเดนเซ่ครับก็เล่นมา8นัดมี8คะแนนนะครับยิง13เสีย20ขณะที่เฟเดริเซียครับ8นัดมี11คะแนนนะครับยิง13เสีย15ครับ5เกมที่ผ่านมาโอเดนเซ่ชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3นะครับล่าสุดบุกแพ้ซิลเคบอกมา 1-2 ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้ครับขณะที่เฟเดริเซียนะครับชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับทางเวชเล่มา1-1ตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ5ครั้งหลังเป็นโอเดนเซ่ชนะ2ครั้งครับ เฟเดริเซียชนะ1ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน2ครั้งนะครับกับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้ซึ่งตามเงื่อนไขเนี่ยให้ทางเจ้าบ้านนะครับ โอเดนเซ่ต้องบังคับชนะสถานเดียวก็ดูแลชั่วโมงนี้ไม่ง่ายนะครับฟอร์มการเล่นพวกเขาไม่ดีเจอกับคู่แข่งที่มาตรฐานใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นบอลสูสีนะครับโอกาสออกได้3หน้าครับเชียร์ทีมเยือนเฟรเซียดีกว่าคิดว่าเกมนี้ไม่น่าแพ้ครับส่วนคู่ที่2ไปกันที่ศึกฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรดเทนเกมคู่ระหว่างวาสเตลาสพบออเดอร์โวลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรงครับโดยทางเจ้าถิ่นวาสเตลาสนะครับก็เล่นมา22นัดมี41คะแนนยิง40เสีย26นะครับขณะที่ออเดอร์โวครับ22นัด41คะแนนเช่นเดียวกันนะครับยิง33เสีย22 5เกมที่ผ่านมาวาสเตลาชนะ4แพ้1ล่าสุดบุกแพ้คาม่ามา 1-2 ครับขณะที่ออเดอร์โวชนะมา5เกมรวดเลยนะครับล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านชนะบราเก้มา 4-0 ตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับเจอกันมาเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับบ้านออเดอร์โวเป็นวาสเตลาสครับบุกชนะได้5-1นะครับกับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้ครับซึ่งเงื่อนไขเนี่ยให้ทางเจ้าบ้านวาสเตลาสต้องมี1ประตูยืนพื้นนะครับก็ดูแล้วเป็นโจทย์ที่สูงเกินไปหน่อยนะครับฟอร์มก็เล่นทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับเชื่อว่าแพ้ชนะกันไม่ขาดโอกาสออกเสมอมีครับเพราะฉะนั้นเลือกทีมเยือนออเดอร์โวคู่นี้คิดว่าเต็มที่แพ้1ประตูหรือไม่ก็เสมอได้ครับส่วนคู่ที่3ไปกันที่ศึกฟุตบอลฮอลแลนด์ลีกรองเกมคู่ระหว่างเดนฮาร์กพบอัลเมเร่ซิตี้ลงสนามเวลา 1 นาฬิกาตรงนะครับเจ้าถิ่นเดนฮาร์ก5นัด13คะแนนครับชนะ4เสมอ1นะครับยิง13เสียไป4ประตูขณะที่อัลเมเร่ซิตี้5นัดมี6คะแนนนะครับยิงมา11ประตูเสียไป8ประตูครับซึ่งผลงานเกมล่าสุดของทั้งคู่นะครับเดนฮาร์กบุกชนะจองอาแจกมา 3-1 ขณะที่อัลเมเร่ซิตี้ก็เปิดบ้านชนะไอโฮเฟนมา 5-0 นะครับสถิติการเจอกันคู่นี้5ครั้งเดนฮาร์กชนะ3ครั้งครับอัลเมเร่ชนะ2ครั้งนะครับล่าสุดเจอกันที่สนามแห่งนี้ก็เป็นเดนฮาร์กเฉือนชนะได้ 2-1 กับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้ครับตามเงื่อนไขให้ทางเจ้าบ้านบังคับชนะ1ประตูเพื่อเฮเบาก็ดูแล้วชั่วโมงนี้ยังดีกว่านะครับในบ้านแข็งแกร่งสุดๆนะครับชนะมาต่อเนื่องส่วนทีมเยือนอัลเมเร่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นแค่ประตูเดียวเลือกเจ้าถิ่นเดนฮาร์กครับ